สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ช่วงระยะเวลานี้พิจิกเนี่ยดาวพระอังคารหรือว่าดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ยตกสู่ความเป็นคู่ศัตรูในเรือนของสุขภาพ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังให้มากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในระยะเวลานี้เนาะ แล้วก็ เจ้าชะตาเนี่ยวันพุธดาวพุธเนี่ยจะยกเข้าสู่ราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่ง กันยายนนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะ ดาวพุธของคุณเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าอย่างนั้นนะมันไปพัวพันกับดาวสุขภาพหรือว่าดาวประจำตัวอย่างไรที่แอดบอกก็คือช่วงระยะเวลานี้ตัวตนของเจ้าตามีเรื่องของการทำงานที่มากและเยอะและเครียดและพัวพันไปถึงเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเรื่องหน้าที่การงานได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการดาวดาวเจ้าเรือนมรณะหรือสุขภาพที่เข้าสู่เรือนการงานในลักษณะที่เด่นเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณได้รับงานใหญ่ คุณมีโปรเจกต์ใหม่และคุณมีหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มและลัคนาราศีพิจิกบางคนเนี่ยก็จะมีลักษณะของการได้รับผลประโยชน์จากเรื่องของการงานหรือพุธเนี่ยเป็นมรณะมรณะกรรมะแปลว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องของที่ทำงาน แล้วมันเป็นมหาจักรมหาอุดคือมันขยับขึ้นแหละนะคะก็ต้องเรียกว่าเป็นจังหวะของชาวลัคนาราศี พิจิกในช่วงระยะเวลานี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ ตัวเจ้าตาเนี่ยมรณะกรรมะ หมายถึงว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตา อาจจะมีเรื่องของการงานที่ไม่ราบรื่นเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเรื่องของการงานแต่ว่ามันมีเกณฑ์โยกย้ายในลักษณะที่ดีขึ้นบางคนเนี่ยมรณกรรมะเนี่ยมันแปลว่าในระยะเวลานี้การงานของเจ้าตาจะต้องเดินทางไกลเป็นประจำแล้วต้องระวังสุขภาพด้วยแต่มีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นไหม พิเศษเพิ่มขึ้นแต่ทุกครั้งเกี่ยวกับเรื่องของรายได้พิเศษอาจต้องระวังในเรื่องของการเงินที่เป็นการเงินของคนอื่นเช่นถ้าเจ้าตาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการจะต้องไปรับเงินจากคนอื่นมาเข้าหน่วยงานตัวเองก็ต้องระมัดระวังว่าตรงนี้มันจะมีปัญหาแต่ทิศทางทางทางเรื่องของการงานที่มันขยับดีขึ้นเนี่ยแอดมองว่ามันปรับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นด้วยตำแหน่งของดาวพุธในตำแหน่งเนี้ยมันดีขึ้นทั้งหมดเลยก็คือเป็นเรื่องของอ่า มหาจักรและราชาโชคคือประสบความสำเร็จนะคะ แล้วดาวพุธเนี่ยอีกตำแหน่งคุณเป็นลาภะ ที่นี่มันอยู่ที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยพุธของคุณเนี่ยเอียงไปทางไหน ถ้าเอียงไปทางมรณะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการจับเงินจับทองของบริษัท หรือเป็นเจ้าหน้าที่การเงินตรงนี้ต้องระวังปัญหาและความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ยิ่งถ้าเกิดคุณขยับปรับเปลี่ยนฐานะทางการเงินไปควบคุมทางการเงินต้องระวังลูกน้องในช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาริเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในเรือนมรณะด้วยเหมือนกัน แต่เจ้าชะตาเนี่ยแข็งแกร่งด้วยดาวพระพุธของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีตั้งแต่หนึ่งกันยายน เพราะฉะนั้นคุณจะแก้ไขปัญหาไปได้ นะคะ แต่เจ้าตาบางคนถ้าดาวคุณเกี่ยวข้องกับมรณะยังมีเรื่องดีอีกอย่างคือเจ้าตามักไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตทรัพย์สินอุทกภัย คือเข้าไปช่วยเหลือมีการเดินทาง ระยะเวลานี้ก็มีเรื่องของน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะต้องทำงานทำเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเบิกเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย ขอขอให้ทำให้โปร่งใสนะคะ มีเขาเรียกว่ามีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ที่ช่วยเหลือผู้คน ระยะเวลานี้ก็เดินทางบ่อยค่ะ ลัคนาราศีพิจิก แล้วงานนี้จะโชว์ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ งานเฉพาะหน้าที่อยู่ในเดือนกันยานี่แหละ ในส่วนของของดาวพระพุธของคุณที่เป็นลาภะ ลาภะและเป็นมหาจักรและราชาโชคเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าชะตาระยะเวลาเนี้ย มันมีเรื่องของสำหรับบางคนอะเนาะ ที่เมื่อกี้นี้แอดบอกเป็นมรณะ ด้านดีก็คือเรื่องของการเดินทางไกลหรือการทำงานที่ไปเกี่ยวกับห้องกับกับการเงินของคนอื่นที่บอกให้ทำดีๆตั้งใจดีๆ แต่ถ้าด้านหนึ่งของอีกด้านหนึ่งของคุณเป็นลาภะเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของช่วงระยะเวลานี้สำเร็จแบบสบายไม่ลำบากเหมือนพวกมรณะ แต่มรณะก็ถามว่าถ้าด้านหนึ่งของคุณเป็นมรณะ ถามว่าขยับไหม ขยับแต่มีความขัดแย้งเล็กน้อย แต่ถ้าพระพุธของคุณอีกด้านหนึ่ง นะ ของคุณชัดเจนในเรื่องของความเป็นลาภะ บอกเลยว่าช่วงระยะเวลานี้ได้เกียรติยศได้ชื่อเสียงได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแบบสบาย นั่นไม่ได้หมายถึงว่าเมื่อก่อนคุณไม่ลำบากนะ เมื่อก่อนคุณลำบากมาแล้วระยะเวลานี้มัน คล้ายๆว่า เหมือนคุณต่อยมวยแล้วคุณทำแต้มมาทั้งสามยกอะนะคะ คุณก็ชนะไปแบบสวยงาม นะคะ อาจจะมีแผลมาจากจากก่อนหน้านี้ยกที่หนึ่งยกที่สองแต่ยกที่สามคุณยกมือขึ้นแบบสวยงาม และได้บรรจุตำแหน่งอะไรของคุณไปเลยอย่างเงี้ย จะไม่เหมือนพวกที่ดาวพุธในช่วงนี้เอียงไปทางมรณะก็จะต้องเหนื่อยหน่อยเหนื่อยกว่าคุณ แต่สำหรับถ้าเกิดคุณบอกว่าอุ๊ยแอด ได้มาแบบง่ายๆเลย และช่วงระยะเวลานี้ก็มีการเปิดบริษัทด้วย ทำงานร่วมกันกับเพื่อนด้วยนะคะ หรือบางทีช่วงระยะเวลานี้ได้ตำแหน่งง่ายๆ คือมันไม่มีใครได้ตำแหน่งนี้มันเป็นของหนู มันจำเพาะเจาะจงที่หนูจะได้เนี่ยค่ะ จำเอาไว้และจดเอาไว้เลยว่าปีนี้ดาวพุธของคุณเป็นลาภะ ทุกครั้งที่แอดทำนายที่เป็นลาภะกับมรณะ ดาวของคุณเด่นไปทางลาภะและเกิดประโยชน์ บางคนนะ มีลาภผลจากการทำงาน มีผลดีจากการงาน ได้งานมาเป็นโชคลาภความสำเร็จ ได้งานใหญ่ๆ ไปประมูลงานใหญ่ๆมาได้ ช่วงระยะเวลานี้เปิดบริษัทนะคะ ส่งคนไปนอกรับคน คือบริษัทเนี่ยก็ใหญ่โตเพิ่มขึ้นขยับขยาย ถ้าทำงานประจำก็ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นมันแบบสูงขึ้นแบบสบายๆนะคะ แต่ด้าน ด้านเสียเนี่ยให้ไปตรวจสุขภาพด้วย เพราะลาภะเนี่ยมันแปลว่าส่วนเกินนะคะ ได้เหมือนกัน คือบางครั้งเนี่ยมันเป็นทุกขลาภก็มี ได้โน่นได้นี่แล้วเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ต้องระวัง เพราะว่าอะไร ดาวประจำตัวมันไปอยู่ในเรือนสุขภาพไงนะคะ คือได้โชคลาภแต่เจ็บไข้ได้ป่วย เพราะนั้นระมัดระวังตรงนี้ด้วย หลังจากพระพุธขยับก็จะเป็นพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันนะคะ พุธขยับแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันตรงนี้เป๊ะนะคะ เด่นที่สุด เออ ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวกัมมะกับดาวลาภะของคุณสลับเรือนกัน ถ้าในหนึ่งกันยาเนี่ย คุณยังรู้สึกเหนื่อยหน่าย แม้ว่าดาวของคุณจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ แอดบอกเลยว่า สิบเจ็ด กันยาคุณต้องได้โชคลาภความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานอะอะ มันเทียมเกษตร เพราะฉะนั้นวาสนาดีมีโอกาสในเรื่องของการเงินเครดิตทางการเงินดี มีคนผลักดัน มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีเพื่อนฝูงดี ประสบความสำเร็จ อ่ะ ไปเต็มๆ การงานก้าวหน้าประสบความสำเร็จรื่นไหลนะคะ การงานบางคนในระยะเวลานี้สอบไปเลย ข้าราชกงข้าราชการได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นจังหวะที่โดดเด่นของเจ้าตา เพราะมันสลับเรือน สลับเรือนไม่พอนะคะ พระอาทิตย์ที่สลับเรือนเนี่ยมันไปผลักดันพระศุกร์นะคะ ที่เป็นนิจในระยะเวลานี้คือ คือต่อให้ศุกร์ก่อนหน้านี้เป็นนิจอะ แต่ศุกร์ในครั้งเนี้ยเขาตรีโกณกับดาวพฤหัสหรือดาวเจ้าเรือนปุตตะ และดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ เพราะฉะนั้นพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศ ถ้าเกิดเกิดโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ก็มีเงินทองเพิ่มขึ้น ศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตานี คู่ครองคนรักเข้มแข็งในเรื่องของการทำงานใหม่ๆ ระยะเวลานี้คู่ครองคนรักมีการทำงานใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ประสบความสำเร็จ และคู่ครองคนรักเนี่ย ก็ต้องบอกว่านำโชคลาภและความสำเร็จมาให้เจ้าชะตาด้วยเช่นเดียวกัน เห็นไหม โอ้โห มันดีมากอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาในระยะเวลานี้มันเข้มแข็งในเรื่องของหน้าที่การงาน มันเข้มแข็งในเรื่องกิจการที่มั่นคง มันเข้มแข็งกับงานในช่วงระยะเวลานี้ แล้วก็เจ้าชะตาก็ทำงานหนัก อาจจะต้องดูแลสุขภาพย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันตกงานยาก ดาวแบบนี้ตกงานยาก แล้วก็บางทีพ่อแม่ก็สะสมทรัพย์สินต่างๆของเจ้าชะตามรดกที่ได้จากพ่อแม่ ก็เหมือนกับมันเจริญก้าวหน้า มันมีราคา มันมีทิศทางที่ดีมากขึ้นน่ะ เกี่ยวกับสิ่งของเก่าๆที่คุณเก็บไว้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินทรัพย์สินที่พ่อแม่ยกมาให้มันมีคนเห็นค่าเห็นราคา แล้วเรื่อง แล้วช่วงนี้นะ พิจิกมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ แต่ต้องบอกนะว่าให้ระวังสุขภาพนะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนตนของคุณเนี่ยตกอยู่ในเรือนมรณะ เออ มันมีเกณฑ์เดินทางกงเดินทางไกล อาการขับรถขับราต้องระมัดระวัง เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้ใจร้อนไหมอะ ถ้าใจร้อนนี่ต้องระวัง แล้วก็ดื้อด้วยนะคะ พิจิกดื้อด้วยนะ พิจิกเนี่ยระยะเวลานี้บางทีสันโดษ บางทีต้องแบบไปอยู่ไกลๆ ไกลๆญาติมิตรพี่น้องแล้วจะแบบโอ้โหสมองโลดแล่น โลดแล่นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพระพุธเนี่ยเสด็จเดินเร็วค่ะ เข้าสู่ภพเรือนลาภะ นะ เจ้าตาอาจจะมีเรื่องของมรดกเข้ามานะ เป็นคนมีมรดกในระยะเวลานี้ได้รับลาภผล พุธตรงนี้เป็นเกษตรและเป็นมหาอุดคือสูงสุดแล้วนะคะ ถ้าพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะก็ระยะเวลานี้ก็ได้โชคลาภและความสำเร็จอะไรบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหันรวดเร็ว นะคะ ก็เป็นจังหวะที่โชคลาภเข้ามาไม่หยุด แต่ มันต้องระวังเพราะมันเสิร์ชเดินเร็ว ต้องดูว่าการเงินเข้ามาดีชั่วอย่างไร บางครั้งในช่วงระยะเวลานี้มัน มันเข้ามาในทิศทางที่แบบ อื้อหือ เจ้าตาต้องดูด้วยนะ ดูหน้าดูหลัง นะคะ ว่าการเงินที่เข้ามาเนี่ย ในภายภาคหน้ามันจะสร้างความเดือดร้อนให้เราไหม หรือไม่จับพลัดจับผลูไปอยู่ในวงแชร์ลูกโซ่ โอ้โห มาชวนญาติมิตรพี่น้อง เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วญาติมิตรพี่น้องเขาจะไปชวนใครต่อได้ไม่ได้ อันนี้ก็อีกเรื่องนึงอะ ไปชวนคนนั้นคนนี้มาลงทุนทั้งๆที่ตัวเอง ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันจะทำกำไรอะ ตรงนี้ระวัง ระวังที่สุดเพราะว่ามัน มันเกิดปัญหา และมันเกิดความผิดบาปแหละนะคะ จะทำอะไรอะ คือ คือคุณมีเครดิตดี คุณจะพูดคุณจะเจรจาอะไรกับเพื่อนฝูงอะไรต่างๆในตอนนี้ มันได้หมด ขนาดสุขคุณเป็นประ เป็นนิด เป็นนิด ขออภัยสุขเป็นนิดนะคะ เจ้าตาดาวหนึ่งสี่หกเนี่ย แอดมองว่าพออยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดอะ ให้พลังกับชาวลัคนาราศีพิจิกแบบไม่ธรรมดาเลย ในเรื่องของการงานที่เด่น ในเรื่องของ อ่ะ แต่ แต่สุขภาพนี่ต้องระวังที่สุดนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่มา เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ตำแหน่งหน้าที่การงานดี เข้าสังคมดี เพื่อนฝูงดี ไปทำงานต่างประเทศได้ หรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการออนไลน์ได้นะคะ โชคลาภความสำเร็จมาทางงานนะ แต่แอดบอกนะ ระวังสุขภาพทรุดโทรมนะคะ ระวังสุขภาพทรุดโทรม แล้วก็ถ้าเกิดไปทำอะไรที่มัน ที่มันไม่ถูกกฎหมาย หรือไปหลอกลวงคนอื่น มีคดีความได้ เพราะสามกับสี่ปะทะกันอยู่ในเรือนมรณะนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณกำลังอ่วมเลย คุณกำลังบอกคุณโดนคดีความ แล้วคุณเป็นลัคนาราศีพิจิกเนี่ย คุณต้องไปต่างประเทศแล้วล่ะ ช่วงเนี้ย ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรแบบนี้เลยอะนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณตกมรณะ ไม่งั้นก็ต้องรับความผิดอยู่ที่นี่ แต่ถ้าสมมุติมาถามแอด แอดก็จะต้องบอกว่าให้เจ้าตายอมรับโดยดี ในตอนเนี้ยทุกเรื่องสารภาพเลยนะคะ แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าใช้หนี้ของตัวเองไป ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เราทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอะเนาะ อ่า เจ้าตาเนี่ย หลังจากที่ดาวพระพุธยกเข้าสู่ราศีกันในแบบเสิร์ชเดินเร็วนะคะ ต้องเข้าใจด้วยว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยดาวพระศุกร์เนี่ย ไอ้ดาวพระราหูเนี่ยเขาเล็งอยู่ มาเจอกับพระศุกร์ที่เป็นนิจอะนะคะ มันมีโอกาสที่เจ้าตาเนี่ยจะเดินทางไปที่แห่งใหม่หรือทำงานใหม่ๆในระยะเวลานี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าในเรือนปุตตะเนี่ยมีราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุบางคนไม่อยู่บ้าน บางคนออกเดินทางนะคะ ถามว่าประสบความสำเร็จไหม อ่า แอดมองว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จด้วยพระพุทธเนี่ยส่งผลอย่างค่อนข้างมากมาย ปัญหาคือว่า ดาวพระศุกร์เป็นนิจนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นนิจแล้วไปเจอกับดาวพระราหูในเรือนปุตตะ เจ้าตาบางคนที่ลุ่มหลงมัวเมากับเพศตรงข้ามที่อายุน้อยกว่าอาจจะลำบากในเรื่องของการเงินในช่วงระยะเวลานี้ คือมันอาจจะเป็นความรักที่ถ้าแบบบางคนน่ะไปหลงไหลได้ปลื้มใครแล้วตัวเองไม่มีคู่มันไม่เป็นอะไรไง แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการเสียเงินเสียทอง เพราะระยะเวลานี้ดาวพระเกตเข้าสู่ภพเรือนการเงินด้วยนะคะ โยกกับดาวพฤหัส เอ้ย โยกกับดาว โยกกับดาวพระเสาร์ แล้วก็มีเกณฑ์ถึงดาวพฤหัสด้วย ศุกร์กับแปดเจอกันมันเป็นเรื่องของความลุ่มหลง เกตอยู่ในเรือนกระดุมพระแสดงว่าการเงินมันปั่นป่วนอยู่เหมือนกัน เพียงแต่โชคลาภและความสำเร็จและความคาดหวังของคุณมันเป็นไปในทิศทางที่ดี ว่ามีโอกาสว่าจะทำงานตอนนี้ให้ประสบความสำเร็จแล้วรุ่งเรืองได้ คือด้วยดาวเล็งกันแบบนี้ อาจจะบอกว่าสำหรับบางคนถ้ากำลังแบบบางคนมาดูมาดูดวงให้สามี หรือภรรยาของตัวเองที่ระยะเวลานี้เขานอกใจอะ และถามแอดอะ ถ้าเกณฑ์มันไปทางนั้นแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่จะดึงเขากลับไม่ใช่ช่วงนี้แน่นะคะ คุณต้องรอเนี่ยหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา เพราะช่วงนี้ก็จะลุ่มหลงแบบหนักมาก ลัคนาราศีพิจิกถ้าลุ่มหลงใครช่วงละช่วงระยะเวลาก่อน คือประมาณก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนคุณจะหลงจนกระทั่งแบบเสียเงินเสียทองนะคะ ไม่สนใจใครเอาแต่ตัวเอง แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเรื่องพวกนี้นะ ก็ต้องบอกว่าตัวเจ้าตา ช่วงระยะเวลาเนี้ยถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้ คือไม่มีเรื่องผิดศีลธรรมในเรื่องของของของความรักความสัมพันธ์เนี่ย แบบหลงไหลได้ปลื้มกับคู่ครองตัวแอบกับแฟนตัวเอง กับแฟนเด็กของตัวเอง อันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเจ้าตะกับแฟนอาจจะทำอะไรร่วมกันในระยะเวลานี้นะคะ แล้วได้เงินได้ทองด้วย นะคะอ่ะบางบางบางช่องเห็นไหมคะ หอมแฟนกอดแฟนหลงแฟนอะไรเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นช่องประมาณอย่างเงี้ย แล้วได้เงินทองมา เหมือนทำอะไรด้วยกัน นะคะ ถ้าเจ้าตาบอกแฟนเด็กก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีระยะเวลานี้ค้าขายไหมคะ ถ้าค้าขายแล้วรู้สึกว่าขายของแล้วแบบทำกำไรได้อีกทำกำไรได้อีกเขาไม่รู้หรอกสมมุติซื้อมาสิบบาทขายไปเก้าสิบ อันเนี้ยมันจะแบบว่าค้ากำไรเกินควรด้วยดาวมะเร็งกันอย่างเงี้ยค่ะ หวังผลในเรื่องของความสำเร็จในแบบเบียดเบียนคนอื่น มันมีโอกาสทำแต่ไม่ใช่ว่าจะต้องทำไง นะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ก็ก็เตือนให้ระวังในเรื่องนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนาะว่าเราจะทำงานแบบสัมมาอาชีวะ ไม่เบียดเบียนใคร ถามว่าจะร่ำรวยไหมมีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะดาวดีๆแอดบอกแล้วว่ามีลาภผลไม่ขาดมีโชคลาภความสำเร็จนะคะ บางคนช่วงเนี้ยอ่ะพอเข้า พอมาช่วงนี้เนี่ยพระศุกร์ขยับ เข้าสู่ราศีตุลในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนมันเกิดความเข้มแข็งละนะคะ มันเกิดความเข้มแข็งในเรื่องของวินาศคือแก้ปัญหาได้ละ เข้าสู่เรือนตนหมายถึงพระศุกร์เข้าอยู่ในเรือนของตัวของเขาเองตัวของศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้นรอดพ้น ลัคนาราศีพิจิกจะรอดพ้นกับปัญหา นะคะในช่วงนี้ เจ้าชะตาก็จะอารมณ์ประมาณว่านอกจากจะรอดพ้นจากปัญหาแล้วไม่ค่อยมีเรื่องของการ การไปประมาทพลาดพลั้งอะไรหมายถึงว่า ถ้าจะต้องขึ้นรถหรือขึ้นเครื่อง ที่มันจะต้องตกหรืออะไรคุณจะแบบมีเหตุให้ไปไม่ทันมีเหตุให้เลื่อนนัดคือเป็นคนรอดพ้นอยู่เสมอ ดาวศุกร์ในเรือนนี้นะคะ ก็จะส่งผลดีกับเจ้าชะตาในเรื่องของ การทำงานที่เกี่ยวกับวินาศทั้งปวง ก็ต้องบอกว่า ก็จะประสบความสำเร็จแตกฉานในการงานที่ทำ ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องลับ อยู่เบื้องหลัง เป็นผู้บริหารคุณก็จะได้รับการปรับขยับตัวไปในทิศทางของของของ การงานที่มันเป็นวินาศ งานเกี่ยวกับความเสียหายงานเกี่ยวกับการต่างประเทศงานเกี่ยวกับเบื้องหลังงานเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้พวกสถาปนิกพวกสถาปัตย์ที่คุณต้องมีใบประกอบวิชาชีพคุณครูหรือพวกนางพยาบาลพวกหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นประมาณนั้น แล้วก็ถ้ามีคู่แข่งคุณก็ชนะค่ะ ถ้าระยะเวลานี้ไปสอบอะไรคุณก็ชนะ หรือถ้ามีการฟ้องร้องเกี่ยวกับคดีความที่เป็นเรื่องของการเงิน มีการไกล่เกลี่ยกันได้ และบางครั้งคุณก็ชนะคดีในเรื่องของคดีล้มละลายด้วย ในดาวรวมอะทำนายได้แบบนี้เลยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีพิจิกบางคนเนี่ย ก็จะรู้สึกเหนื่อยกับสังคม อยากอยู่เงียบๆนะคะ เก็บซ่อนตัวเองกอดตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งหมดของลัคนาราศีพิจิกที่แอดดูมาเนี่ย พระพุธซึ่งเป็นบวกอะ พระพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะและเรือนมรณะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นบวกหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะทำงานเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรยังไง ผู้ใหญ่มองเห็น มองเห็นความทุ่มเทของคุณและผลักดันให้ประสบความสำเร็จ และเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ได้แบบทำลายอันตรสุขภาพของคุณมากเกินไป เพราะว่าคุณดูแลทันนะคะ อะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทในการดูแลสุขภาพนะ ลัคนาราศีพิจิก ทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวตน ตัวตนในระยะเวลานี้ขัดแย้ง ขัดแย้งกับผู้คนด้วยเรื่องของเงินทอง โดยเฉพาะคนที่บริหารการเงินของคนอื่น หรือเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของหน่วย ระมัดระวังสิ่งต่างๆ หรือสิ่งเก่าๆที่ทำมา ถ้าเกิดทำอะไรไม่ถูกต้องตามตามกฎหมายหรือกฎระเบียบของที่ทำงานหรือไม่ตรงไปตรงมาเนี่ย เรื่องเก่ากลับมาเล่นงานคุณแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณคุณทำดีแล้ว แล้วก็เป็นคนซื่อตรงสุจริต แอดบอกเลยระยะเวลาเนี้ยคุณจะมีผู้ใหญ่มองเห็นในสิ่งที่คุณตรงไปตรงมา และนำพาให้คุณเกิดความเจริญก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เพราะฉะนั้นการงานของชาวลัคนาและราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้แอดก็จะบอกว่าเป็นการงานที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ด้วยพระอาทิตย์เนี่ยสลับเรือนกับเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเจ้าตาได้โชคลาภและความสำเร็จจากเรื่องการงาน แต่มันอาจจะมีบางท่านบางคนที่มีการขยับปรับตำแหน่งแต่โยกย้ายไปอยู่ไกล ไปอยู่ในจังหวัดที่ไม่ชอบ หรือมีการเดินทางไกลบ่อยๆในการทำงานในระยะเวลานี้ก็ได้นะคะ ลัคนาราศีพิจิกทุกคนเนี่ยก็จะมีตำแหน่งหรือเกณฑ์ของการโยกย้ายในทิศทางที่แบบว่า อืม มันก็มันก็ต้องเป็นไปในจังหวะนะคะ มันเป็นวัฏจักรของดาว จริงๆพระพุธตำแหน่งนี้แทบจะอวยยศให้กับทุกลัคนาราศีเลย เพราะมันเป็นทั้งมหาอุดและราชาโชค มหาจักรและเกษตร แล้วมันก็จะเป็นในลักษณะของดาวพุธที่แม้กระทั่งว่าเป็นกาลีจรก็ยังอวยยศให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าต่อให้ปีนี้เป็นกาลีจรพุธก็ส่งผลดีในเรื่องหน้าที่การงานให้คุณอยู่ดี เกิดผลประโยชน์ที่ประสบความสำเร็จอวยลาภอวยยศนะคะอวยความสำเร็จให้เจ้าตาเต็มที่นะ แล้วแข็งแกร่งนะ ลัคนาราศีพิจิกแข็งแกร่งเพียงแต่ว่าดาวตัวเองอ่ะมันไปเป็นศัตรูกับตรงนั้นตรงนี้ตรงเนี้ยระวังอารมณ์ตัวเองเท่านั้นแหละ ระวังความเสียหายที่เกิดจากตัวเองทำจ้า ลัคนาราศีพิจิกไม่มีใครทำอะไรคุณได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ชาวพิจิก เดี๋ยวแอดมาแยกให้ตัวตนการเงินการงานความรักสุขภาพกันเนาะ เพราะนั้นในเดือนกันยายนเนี่ย ตัวตนของเจ้าตามันขัดแย้งนะคะ อ่า บางทีก็เหมือนรับการใหญ่มา เกรงใจจึงต้องรับนะคะ ได้รับการมอบหมายอะไรมา คือมันโดดเด่นน่ะ อ่า ลัคนาราศีพิจิกขนาดตัวตนเป็นศัตรูในเรือนมรณะ คือมันเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ก็มีคนให้งานสำคัญสำคัญกับคุณอยู่เสมอ คุณโดดเด่น คุณคือคุณแบบมีออร่าของการจะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานอะมากในเดือนกันยายนนะคะ ตำแหน่งได้ไหมได้นะคะ คนมีกิจการส่วนตัวรุ่งเรืองไหมรุ่งเรือง มันต้องประสบความสำเร็จแล้วกรรมมาลาภาแลกเรือนกันขนาดนี้ แล้วก่อนหน้านี้คือทิศทางมันดีแล้วผู้ใหญ่ส่งเสริมเนาะ ก็แทบจะแบบว่าไม่รู้จะทำนายว่ามันจะดียังไง คือมันมันรองรับในผลประโยชน์และสิ่งต่างๆที่คุณวางแผนมามันเป็นมหาจักร เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสอบแข่งขัน เตรียมตัวมาดีมีโชคชัยประมาณว่า ถ้าจะสอบแข่งขันคุณอ่านหนังสือมาเล่มเดียวไอ้เล่มนั้นแหละออกนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ป้อนงานเต็มกำลังเหมือนกัน เงินทองมาทางผู้ใหญ่ก็มีนะคะ แล้วก็เงินทองในช่วงระยะเวลานี้ก็บางคนเนี่ยต้องบอกว่าทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักเนี่ยนะ ช่วงระยะเวลานี้แอดเห็นนะ บางคนมีการปรับปรุงบ้าน บางคนมีการซ่อมแซมรถนะคะ บางทีเงินออกไปทางนี้ เจ้าตาอาจจะต้องมีเรื่องของการบริหารเงินให้ดีนะคะ ตัวเจ้าตาระยะเวลาเนี้ย อ่า ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศการออนไลน์นะคะ เงินทองเข้า เข้าเบอร์เฮิมเลย เพราะว่าพระศุกร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศนะคะ แล้วการทำงาน การทำมาค้าขายร่วมกับคู่ครองก็ ก็ออกแนวเด่นนะคะ เพราะนั้นเงินทองเข้ามาทางนี้แหละค่ะนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของการเงิน ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ อืม แล้วก็ ในเรื่องของความรักเนี่ย อืม ความรักของเจ้าตาเนี่ย ถ้ายังไม่มีคู่เนี่ย แอดมองว่าบางทีคู่เนี่ยจะมาจากเพื่อน หรือจะมาจากการทำงานที่พบเจอกันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนอะไรเงี้ย ไม่งั้นถ้าเกิดว่าปล่อยมาจนถึง ยี่สิบเอ็ด กันยาคนที่เข้ามาจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายนะคะ แต่ก็เข้มแข็งน่าดู ต้องเรียกว่าคือดวงชะตาเข้มแข็งแล้วก็ค่อนข้างที่จะพบเจอคนที่คล้ายตัวเอง แต่ช่วงนี้ยังอยากเน้นย้ำให้ดูแลเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องต้องระวังนะคะ เรื่องต้อง ต้อง ต้องตั้งรับนะ เราไปดูพระอังคาร พระอังคารในเรือนที่แปดเนี่ย มันเป็นพินทุบาทด้วยนะ เพราะฉะนั้นแอดมองว่าลักษณะของพินทุบาทตรงนี้มันจะเป็นทุกขลาภ บางทีมีเรื่องเสียใจก่อนแล้วก็จะได้อะไรบางอย่าง มีเรื่องเสียหายก่อนแล้วขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่ง มีเรื่องที่ต้องรับมือก่อนในช่วงระยะเวลานี้มีเรื่องต้องเครียดหรือว่าสูญเสียอะไรบางอย่างเราก็ได้เงินทอง นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ระวังด้วยแล้วก็ระวังอารมณ์ตัวเองด้วย เพราะว่าในดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ที่สำคัญนะระยะเวลานี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของบริวารที่จะทำให้คุณมีปัญหา นะคะ เจ้าตาช่วงนี้ถ้าเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยแอดว่า มันจะเป็นเรื่องของโรคของการเจ็บตาอะไรเงี้ยค่ะ เจ็บตาคันตาเคืองตาสายตาอะไรเงี้ย นะคะ และดาวสามในเรือนเนี้ย คือถ้าเจ้าตาทำงานร่วมกับสามีหรือภรรยาเนี่ยมันออกแนวดี แต่ว่าถ้าไปเอาเงินเขามาทำหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคนอื่นเป็นวานิชธนกิจ ทำอะไรให้มีหลักฐาน ทำอะไรให้มีเกณฑ์ บางคนอยู่ดีๆถูกใส่ร้ายว่าไปยักยอกเงินอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ไม่ได้ทำ ต้องระวังนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับการเงินนะ เนี่ย แล้วก็สุขภาพมันจะ สุขภาพไม่เท่าไหร่ แอดว่ามันเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุ นะคะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ นะ แล้วก็มันจะเป็นเรื่องของ อ่า สัตว์ใหญ่อะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็รถราม้าช้างข้ามถนนข้ามถนนตรงนี้ต้องระวัง แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดสุขภาพและการควบคุมสติสัมปชัญญะของตัวเอง ช่วงระยะเวลานี้แม้แอดจะบอกว่าเจ้าชะตาทำงานกับคู่ครองคนรักได้ดีอยู่เหมือนกันนะฮะ ประสบความสำเร็จเลย แต่แอดบอกแล้วว่า ชาวลัคนาและราศีพิจิกมีดวงตัวเองที่ช่วงระยะเวลานี้มันทำลายตัวเองอยู่ แต่ไม่ใช่ฟังแล้วเครียดนะ ทำลายตัวเองก็อารมณ์ไง การระงับยับยั้งสติอารมณ์ แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณข้ามผ่านตรงนี้ไปได้อะ เจ้าเรือนมรณะเนี่ยจะให้ผลประโยชน์ เพราะนั้นมันมีเรื่องวุ่นวายก่อนค่ะ มีเรื่องวุ่นวายก่อนจึงจะได้ผลประโยชน์ใหญ่ นะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลานี้ถ้ารู้สึกตัวเองมุทะลุใจร้อนบุ่มบามขี้โมโหโมโหร้ายใครห้ามไม่ฟังให้คิดถึงในสิ่งที่แอดบอกว่าคุณต้องควบคุมคุณสมบัติของดาวอังคารให้อยู่หมัดให้ได้ เพื่อจะไปรับดาวดีเนี่ย ทำไมคุณต้องคุมอังคารน่ะ นะคะ เจ้าตาบางคนไม่เข้าใจแอดจะอธิบาย แต่บางคนเนี่ยบอกว่าอ่านดาวเป็นแล้วนะคะ อันนี้แอดยินดีด้วยนะ คุณคุมพระอังคารได้ดาวเจ้าเรือนเนี้ยเขาจะเข้ามาเป็นมหาจักรและราชาโชคในเรือนนี้สุดท้ายจะเข้ามาเป็นมหาอุดและเกษตรในเรือนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ คุณจะได้รับสิ่งดีที่มันค่อนข้างใหญ่มากในระยะเวลานี้นะคะ และพอเข้ามาอยู่ในเรือนนี้นะ มาเจอกับดาวพฤหัส ซึ่งต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่จะช่วยแก้ ความเป็นพินทุบาทของพระอังคารในเรือนนี้เลย นะแล้วพระอังคารเนี่ยถ้าถามแอดพระอังคารนิสัยยังไงดิบเถื่อนคือพระอังคาร เจ้าตาแค่อย่าทำตัวแบบนั้นนะคะแล้วบอกเลยเวลาพระอังคารโมโหไม่ใช้สติใช้แต่กำลังใช้แต่ความโมโหเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามอย่าใจร้อนนะ อย่าใจร้อน นะคะ เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีพิจิกอะไรที่แอดเตือนอะไรที่แอดบอกนะคะแอดไม่ได้คาดหวังว่าจะให้เกิดกับเจ้าตาขอให้มันผ่อนเบาบรรเทาแก้ไขปัญหาไปได้รับราชาโชคมหาจักรมหาอุดและเกษตราธิบดี ของดาวพระพุธไปอย่างเต็มที่เลยนะคะขอให้เป็นเช่นนั้นแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ